ตามรายงานล่าสุดครับสโมสรอาร์เซนอลกำลังพิจารณาเตรียมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์เพื่อเปิดโต๊ะกับทางอาสตันวิลล่านะครับในการเจรจาคว้าตัวดั๊กลาส หลุยส์กองกลางตัวเก่งฟอร์มแรงของวิลล่าเข้ามาร่วมทีมนะครับในช่วงตลาดปี 2024 นี้นะครับโดยรายงานระบุเพิ่มเติมครับว่าดั๊กลาส หลุยส์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการเล็งเอาไว้ว่าในช่วงปี 2024 เนี้ยจะมีการจริงจังเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเจรจาของอาร์เซนอลแล้วก็วิลล่าเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนหน่อยเนื่องจากว่าดั๊กลาส หลุยส์เนี่ยเป็นกำลังหลักในการทำทีมของอูไน เอเมรี่นะครับแล้วก็เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องมีการยื่นข้อเสนอเบื้องต้นก้อนแรกมาก่อน 60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อทำการโน้มน้าวให้วิลล่าเนี่ยมีการพร้อมเปิดโต๊ะพูดคุยเกี่ยวกับดีลดังกล่าวให้มันเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งราคาเม็ดเงินค่าตัวอาจจะสูงกว่า 60 ล้านปอนด์ก็ได้คือเบื้องต้นเนี่ย 60 ล้านแน่นอนแต่ว่าอาจจะอัพขึ้นไปเป็น 65 70 ก็ได้เรื่องนั้นก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าอาจจะโดนเรื่องของการโก่งราคาค่าตัวในการเจรจาก็ตามครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นของอาร์เซนอลเนี่ยก็พวกเขาเนี่ยเตรียมการกันเอาไว้แล้วนะครับว่าพร้อมที่จะเดินหน้าแบบเต็มกำลังในการคว้าตัวลุยเนี่ยมาร่วมทีมให้ได้นะครับวิลล่าเองชัดเจนนะครับว่าที่เขาไม่ต้องการปล่อยเนื่องจากว่าในช่วงซีซั่นนี้อูไนทำวิลล่าได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่บนๆของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยเพราะฉะนั้นการปล่อยดั๊กลาส หลุยส์กองกลางคนสำคัญเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นผลดีต่อพวกเขานั่นเองถึงแม้ว่าจะได้ในเรื่องของงบประมาณค่าตัวมหาศาลก็ตามนะครับในช่วงตลาดปีหน้านะครับ